สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะวันนี้ดิฉันสุพัชญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะไปติดตามฟังธรรมะดีๆจากพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
อันต่อมาก็คือโลกธรรมชาติ รู้ไหมว่าโลกธรรมชาติเนี่ยคือโลกอะไร อ้าว ถ้าเราย้อนหลังกลับไปแถว อำเภอน้ำโสม บ้านผือน้ำโสมอุดรธานีอาตมาภาพเป็นเด็กๆเห็นเขาขนขนซุงใหญ่ๆนะสิบล้อยี่สิบล้อขนซุงใหญ่ๆออกมาเนี่ยวันหนึ่งเป็นร้อยเที่ยว ตัดต้นยางตัดต้นประดู่ต้นชิงชันต้นสารพัดยางออกมาเนี่ย วันหนึ่งเป็นร้อยๆเที่ยวถนนทางนี่เละหมด สัมปทาน ต้นไม้ตัดออกมาแล้วก็เอาไปขายเข้าโรงเลื่อย อาตมาภาพเป็นเด็กๆอายุ สิบเอ็ด สิบสอง ขวบ เป็นสามเณรแล้วตอนนั้น ก็ยังมานั่งนึกว่าเอ๊ะเขาตัดต้นไม้ไปทำอะไรทำไมเยอะจังเลย ตัดเป็นสิบปีนะ กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดขนเท่าไหร่ก็ไม่หมด แถววัดป่าบ้านเพิ่มวัดป่านาคำน้อยวัดป่าภูก้อนวัดต่างๆที่อยู่ในถิ่นนั้นอาตมาภาพไปเห็นโอ้โห ต้นไม้แต่ละต้นกลางคืนมาเสียงคลืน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 มันล้ม ใจหายมาก วัดป่าของเราก็ เสียดายอ่าเสียดายเพราะว่า วัดป่านี่มันมันมันอยู่ในป่าก็ต้องการต้นไม้ใหญ่ แต่อย่างไรก็ตามเขาสัมปทานก็ต้องยอม เมื่อหันหันมาดูแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าถะนี่แหละ ที่จะต้องหยุด หยุด การทำลาย ธรรมชาติ โลกแห่งธรรมชาติที่ว่าด้วยการระเบิดภูเขา เจาะดินเจาะหิน โรงงาน ที่ทำด้วย ระบบธรรมชาติเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นมากกว่าโรงงานที่ผลิตมลภาวะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องกลับมาคิดทบทวนนะคุณโยมโควิดหยุดโลก หยุดเครื่องบินหยุดรถยนต์ แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนใหม่ทั้งหมด เพราะว่าโควิดจากสงครามโลกมาเป็นสงครามโรค และมาเป็นสงคราม มีเดียโซเชียลมีเดีย อ่ามันมาเป็นมาเป็นอย่างนั้น สงครามโซเชียลมีเดีย แล้วก็ทางรอดของเราเราจะอยู่บนโลกนี้ได้อย่างไรเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าคิดมาก จากโควิดเรามาเศรษฐกิจ แล้วค่อยไปจิตใจ เศรษฐกิจสามสิบนาทีต่อจากนี้ไป เราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า คนเดี๋ยวนี้ คนไม่มีกินเนี่ย ในประเทศของเรานะคนตกงานก่อนโควิดเนี่ยคนก็ตกงานมากอยู่แล้ว จากคนที่จบปริญญา จบปริญญานี่ปีหนึ่งก็ ประมาณ สามแสน คน ตกงาน ได้งานตกงานได้งาน ผลัดเปลี่ยนกันอยู่อย่างนี้ สรุปแล้วปีหนึ่งทบเข้าไปอีก จบมาแล้วแล้วก็ตกงาน ที่รองานได้งาน ก็ประมาณ สี่ห้า แสนคนต่อปี ที่ตกงานแล้วไม่มีเงินเสียภาษี ไม่เท่าไหร่ไม่มีเงินคืนกยศ ก็ยังไม่เท่าไหร่ที่สำคัญคือไม่มีจะกิน คนที่จบปริญญาส่วนใหญ่จะหาอาชีพ จะทำมาหากินด้วยการ ด้วยการปลูกกินทำกินไม่เป็น ปลูกกินทำกินแบบในหลวงของเราเนี่ยไม่เป็น ในหลวงของเรามีเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจ พื้นฐานจริงๆเนี่ย รัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านสอนทรงสอนให้เราได้รู้จักเศรษฐกิจพอเพียง การตกงาน ไม่ใช่เรื่องเล่นนะคุณโยม ต้องกู้หนี้ยืมสินนะ แล้วมันจะพอกพูนหนี้นอกระบบนี่พอกพูนเลย แล้วมันเป็นความจนใจสำหรับคนที่ เป็นหนี้คนจนใจทุกคนเลย ถูกบี้ถูก ตามไล่ล่า คนที่เป็นหนี้เป็นสินจะถูกตามไล่ล่าอารมณ์ก็จะหงุดหงิด ความคิดก็จะไม่ปลอดโปร่ง อาตมาภาพ ตอนเป็นพระเด็กๆได้ไปร่วมการพัฒนาโครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริอยู่ที่หนองปลืออำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีโน่นไปทางอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีโน่น อยู่ในเขตสามจังหวัดคือกาญจนบุรีสุพรรณบุรีและก็อ่างทอง ไปเห็น ชัดเจนก็คือโครงการของในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่าน ใช้คำว่าเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง คืออะไรอาตมาไม่เข้าใจเมื่อก่อน ก็ ท่านรับสั่งว่าให้ ให้ทำเอาไว้เผื่อว่า เผื่อว่า โลกมันหยุดหมุน หมายความว่าปิดประเทศ ไม่มีการ สื่อสารกัน เราจะได้ไม่อดอยากมีอาหารกินโอ้โหอาตมา เข้าใจเลยตอนนั้นน่ะ ก็มีน้ำ เราก็ไปหัด ใช้แทรกเตอร์ใช้สิบล้อขนดินขุดเป็นพระกรรมกร เป็นพระกรรมกรอยู่ในพื้นที่ สร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาล อยู่ที่นั่นปักกลดอยู่ที่นั่นไม่มีวัดวาอาราม โครงการนี้ ท่านจริตุลยานนท์ท่านได้ ตอนนั้นท่านเป็น น่าจะเป็นอธิบดีกรมชลประทาน ทำงานถวายในหลวงอยู่ ท่านก็เป็น คนที่ ดูแล รับใช้ใกล้ชิด อาตมาภาพก็มองเห็น จากที่ไม่เข้าใจว่าคืออะไรแนวความคิดของในหลวงทำไมต้องมาพัฒนาในถิ่นทุรกันดารทำไมต้องมาบริหารจัดการอย่างนี้อ๋อพระองค์ท่านต้องการอยากจะให้เป็นตัวอย่างต่อมาก็มาพัฒนาที่วัด มงคลชัย วัด ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีอืม เป็นโครงการ ทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงต่อมาก็มาที่ wat praram9 กาญจนาภิเษกเศรษฐกิจพอเพียง แต่ที่วัดเรา wat praram9 เนี่ยเป็นพื้นที่เล็กๆซึ่งคุณยายจวงจันทร์สิงหเสนี ถวายที่ดินแก่ ทุนถวายที่ดินทุนเกล้าถวายที่ดินแด่ในหลวงพระองค์ท่านก็รับสร้างโรงเรียนห้าไร่สร้างวัดอีกแปดไร่สองงาน เป็นวัดสาธิตเหมือนกับโรงเรียนสาธิตนี่แหละ เศรษฐกิจพอเพียง เล็กๆมานั่งนึกดูนะคุณโยมจากที่เคยได้ทำงานมาตั้งแต่เป็นพระเด็กๆเห็นในหลวงของเราทำงานแล้วเจ็ดสิบปีที่ทรงแบกแผ่นดินคือถือแผนที่ ถือแผนที่ไปทุกคนทุกแห่งเนี่ย อาตมาภาพซาบซึ้งเลยว่าโอ้พระองค์ท่าน มองเห็น อนาคต อนาคตังสยานนะในหลวงของเรามีอนาคตังสยาน มองเห็นอนาคตว่า มันจะต้องปิดประเทศ ไม่ว่าจะโดยวิธีการใดก็ตามเราต้องอยู่รอด ใครจะไปคิดว่าโลกจะหยุดหมุน ใครจะไปคิดว่าจะปิดประเทศเศรษฐกิจจะต้องย่ำแย่ขนาดนี้ไม่มีคนคิดหรอก แต่พระองค์ท่านมองเห็นแล้ว ล่วงหน้าห้าสิบปี มองเห็นล่วงหน้าห้าสิบปีเลย ปรากฏว่า พอโรงงานปิด เครื่องบินหยุด ต่างประเทศ ไม่มีการเดินทาง ทุกอย่าง ปิดหมดเลยเงินทองข้าวของไม่มีความหมายเหลือแต่ของกิน เอาละสิ นักบินก็ลงมาทำขนมกับแอร์โฮสเตส สจวตทั้งหลายลงมาทำขนมจากเคยขับเครื่องบินก็มาขับแกร็บส่ง <laughs> ไม่เหมือนเดิมละ ปรากฏว่าส่งของจริงเมื่อก่อนทำงานหาเงินไปซื้อขนม ตอนนี้ทำทำขนม ไปหาเงิน สลับกันไหมสลับกันอยู่ได้ไหมอยู่ได้ดีกว่าอีก บางคนกลับบ้าน ใครมีที่นาที่ดินตอนนี้มีความหมายมากในชนบท เพราะคนกลับหมดแล้ว กลับจากเมืองหลวงหมดแล้ว ไม่ใช่แต่ประเทศของเรานะประเทศอื่นๆก็เช่นเดียวกันกลับไปสู่วิถีชีวิต ที่เป็นเศรษฐกิจพอเพียงทั้งหมดเลย
หัวข้อธรรมบรรยายของเรากำลังเข้มข้นเลยนะคะ แต่เดี๋ยวไปติดตามต่อในช่วงหน้าค่ะ
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัท ฟิล์มมาสเตอร์ จำกัด
ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม เราจะต้องมีความเชี่ยวชาญต่อไปเนี้ยถ้าใครไม่เชี่ยวชาญไม่ช่ำชองไม่มีจุดเด่นเป็นที่ประจักษ์ในเรื่องใดก็ตาม เอาตัวไม่รอดแม้จะเป็นข้าราชการแต่ว่า รับราชการไปจนเกษียณอายุพอเกษียณอายุกินบำนาญถามว่าเชี่ยวชาญอะไรล่ะ ที่จะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ ต้องหาแล้วระหว่างนี้ก็ต้องหา ต้องหาเพราะว่าอายุหลังจากหกสิบปีเกษียณเนี่ยอาจจะอยู่ไปอีก แปดสิบปีระหว่างยี่สิบปีที่มีอายุเหลืออยู่เนี่ย ทำอะไรได้บ้าง ทำได้หลายอย่าง ระหว่างที่เรารับราชการเนี่ยลองดูว่าเชี่ยวชาญอะไร อย่าเชี่ยวชาญเฉพาะเป็นข้าราชการรับราชการ มันเหมือนพ่อค้า เวลาที่เขาค้าขายเนี่ยเขาก็หาความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน อาตมาเคยอ่านประวัติของ คนที่ทำ กระทิงแดง คนที่ทำกระทิงแดง เริ่มต้นจากการผสมนั่นผสมนี่ขาย ขายไปขายมาปรากฏว่าถูกใจตลาดก็มาทำเป็นน้ำใส่ขวดขาย อ้าว รสชาติดีมีชาวต่างชาติเข้ามา เอาไปทำเอาสูตรไปทำจดลิขสิทธิ์ได้ส่วนแบ่งปรากฏว่ารุ่งเรืองร่ำรวย อ่าเห็นไหมขายน้ำไม่ต้องมีโรงงานอะไรใหญ่โตมากมายไม่ต้องมีพนักงานมากแต่ว่ามีสูตรสำเร็จที่ดี ส่งออกได้ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เศรษฐกิจอะไรก็ตามมนุษย์จะต้องมีวิวัฒนาการที่ชัดเจนท่าน ไปแสวงหาเลย ท่านไปแสวงหาเลยว่าประเทศของเราจะมี อะไรนำเป็นตัวนำเศรษฐกิจ สมัยก่อนเนี่ยเราเห็นโทรศัพท์ ญี่ปุ่นเขาก็จะมี โซนี่ มีรถโตโยต้ามีสารพัดอย่างรถทุกชนิดของญี่ปุ่นหมดเลย เศรษฐกิจของเขาเจริญรุ่งเรือง บางประเทศ ขายโทรศัพท์ดังบางประเทศขาย เครื่อง ทำนา มีรถทำนา ทำสวนพรวนดิน ดัง นำเงินเข้าประเทศ สำหรับประเทศของเราเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรม ชัดเจนก่อนว่า ให้ประเทศของเราเนี่ย เป็นประเทศเกษตรกรรมหรือเป็นประเทศอุตสาหกรรม เกษตรกรรมกี่เปอร์เซ็นต์อุตสาหกรรมกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นทั้งสองอย่างก็ได้ คนในประเทศ คน ส่วนไหนทำเกษตรกรรม ก็จัดโซนนิ่งให้ชัดเจนอย่าผสมผสานกัน เกษตรกรรมเนี่ยใช้คนใช้เทคโนโลยีได้ใช้คนได้ อุตสาหกรรมต่อไป ไม่มีคำว่าคนและอุตสาหกรรมจะมีแต่คำว่า robot จะมีแต่คำว่าเทคโนโลยีจะมีแต่คำว่า นวัตกรรมมันจะมาเลย เพราะว่าหุ่นยนต์มันไม่ได้กินข้าว แต่คนกินข้าวเกษตรกรรมเนี่ยเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคนโดยเฉพาะเลย ไอเนี่ยไปหาจุดเด่นซะว่าเรามีพืชกี่ชนิดกี่ฤดู สิบสองเดือนเนี่ยฤดูไหนปลูกอะไร พื้นที่ ห้าแสนกว่าตารางกิโลเมตรในประเทศไทยของเราเนี่ย พื้นที่ตรงไหน ปลูกอะไรได้อากาศเป็นอย่างไรสำรวจให้จบเลย เอาให้ดีแล้วก็ บำรุงดิน เศรษฐกิจอยู่ที่ดินนะ กับน้ำ ถ้าดินกับน้ำในหลวงในหลวงของเราเนี่ยพระองค์ท่านก็มาเรื่องโคกหนองนา ในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยก็มาโคกหนองนา เศรษฐกิจอยู่ที่ดิน ถ้าดินกับน้ำมี มีคุณค่ามีความหมายมีความคล่องตัวโอ้โหสุดยอดเลย อาตมาภาพเคยไป เทศ ไปคุยกับคนงานไทย สองหมื่นห้าพัน คนที่อิสราเอล ไปทำอะไรรู้ไหมคุณโยมไปทำเกษตร ทำไมเยอะจังอ่ะ อ้าว เขาชอบคนไทยคน ไทยเขาบอกว่าขยันอดทนซื่อสัตย์ แต่เสียอย่างเดียว เล่นการพนัน เล่นการพนัน การพนันเนี่ย เงินเดือน เจ็ดแปดหมื่นบางคนเป็นแสน แต่ว่าส่งกลับบ้าน เจ็ดแปดพัน <laughs> ส่งหลักหมื่นที่เหลือ คนยิวหรือว่าเจ้าของอ่ะ เอาเอากลับคืนหมดเพราะว่าไปเซ็นไว้ก่อน เข้าใจทุกอย่างทุกชนิดทุกประเภทในระบบการเกษตรเข้าใจหมดเลยนะ ดินเป็นยังไงน้ำเป็นยังไงระบบน้ำหยด drop irrigation เนี่ยเป็นยังไง ประเภทของดิน ศึกษาเป็นหมดเลยคนไทย สองหมื่นห้าพัน คนไม่มีใครไม่เป็นอยู่คนหนึ่งสิบปีบางคนยี่สิบปี อาตมาภาพก็ถามคนเหล่านั้นว่าถ้าสมมติว่า เธอกลับ ไปอยู่เมืองไทย เธอจะไปทำเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงได้ไหม แบบในหลวงของเราเนี่ยคือแบบเดียวกันกับที่อิสราเอลเขาทำเลยนะเขานี่ไม่มีน้ำน้ำ น้ำจืดนะคุณโยม น้ำจืดเขาไม่มีเลยนะน้ำจืดของเขานี่ต้องกลั่นน้ำเค็มเป็นน้ำจืดแล้วขุดลึกๆลงไปเหมือนกับ ทะเลอยู่ข้างล่างนั่นเป็นท่อวางน้ำไป แล้ว ส่งไปนิคมอุตสาหกรรมเอ้ยนิคมเกษตรกรรม อาตมาภาพเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยอยากจะให้รัฐบาลคิดอยู่ข้อข้อหนึ่งก็คือว่าทำอย่างไรถึงจะมีนิคมเกษตรกรรมประจำตำบล นิคมเกษตรกรรมประจำตำบลตัวนี้จะทำให้เราสำรวจ ได้ทั้งประเทศเลยว่า เรามีกี่ตำบลมีจุดไหนที่จะทำนิคมเกษตรกรรมประจำตำบลได้ เนื้อที่ก็ประมาณหมื่นไร่ แต่ละแห่งเนี่ยหมื่นไร่ ห้าพันไร่ก็ได้สามพันไร่ก็ได้สุดแท้แต่ ใหญ่เล็ก มากน้อยผสมผสานกันนะแล้วปลูกแล้วเอาคนมา เอาคนมาถ้าถ้าเราทำแบบ แบบที่ คนอิสราเอลเขาทำเนี่ยนะ เราก็จะได้ชัดเจนลงไปว่าอ๋อ จุดนี้ปลูกไอ้นี่จุดนี้นิคมแต่ละนิคมเนี่ยเขาก็ปลูกพืชแต่ละชนิด พืชแต่ละชนิดก็ต้องดูตลาดว่าโอ้ เช่นเรามีทุเรียนดีขายที่ไหนได้ มังคุดดีขายที่ไหนได้ ลองกองดีขายที่ไหนได้รังสาดดีขายที่ไหนได้ข้าวโพดดีขายที่ไหน ตลาดมันมีอันเนี้ยชัดเจนเลย เขาบอกว่าไม่ได้ครับผมกลับไปแล้วเนี่ยถ้า ถ้าผมกลับไปผมทำแบบนี้ไม่ได้เพราะอะไร เขาพูดอยู่น่าคิดนะเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยน่าคิดท่านทั้งหลายลองฟังเอาไว้นะเป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากเขาบอกว่าที่อิสราเอลเนี่ย พวกผมไม่มีภาระดังต่อไปนี้เลยหนึ่งทุน ทุน สองที่ อ่าเรื่องทุนเรื่องที่ แล้วก็เทคโนโลยี พวกผมไม่มีปัญหา แล้วก็ วิชาการไม่มีปัญหา แล้วก็ตลาด หกอย่างอ่ะคุณโยม ทุนที่เทคโนโลยีวิชาการแล้วก็ตลาด ห้าอย่าง ห้าอย่างนี้ เป็น เป็นภาระที่อยู่บนไหล่ของเจ้าของ ของเจ้าของ แต่ถ้ากลับมาเมืองไทยผมต้องไปกู้เงิน ต้องไปหาที่ ระบบน้ำอยู่ไหนผมก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ วิชาการผมก็ไม่รู้ เทคโนโลยีก็ไม่มีให้ตลาดยิ่งหนักเข้าไปอีกเสี่ยงหมดเลย แล้วให้ผมตัวเล็กๆเดินไปหาธนาคารเอาที่ดินไปกู้เงินจากธนาคารมามันก็เหมือนกับกวางน้อยเดินไปหาเสือ โอ้โหเขาพูดแล้วอาตมาภาพฟังแล้วเนี่ยสะท้อนใจเหมือนกันว่า เขาไม่มีทางที่จะลืมตาอ้าปากได้ เงิน ที่กู้มาจากธนาคารโดยใช้โฉนดที่ดิน ต่างๆไปประกันเนี่ยนะถูกยึดหมดถูกยึดหมด แล้วนายทุนก็ไปช้อนซื้อที่ดิน นายทุนก็ไปช้อนซื้อที่ดินจากธนาคารนั่นแหละ ไม่เชื่อก็ไปดูธนาคารต่างๆคุณโยมไปดูเลย ว่ามีโฉนดที่ดินของ ที่หลุดน่ะ ของชาวไร่ชาวนา ที่หลุดเนี่ยเยอะไหมแล้วถูกซื้อไปเท่าไหร่ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องมีรายละเอียด เศรษฐกิจยุคหน้าจะเป็นเศรษฐกิจที่ไม่สามารถ จะใช้คน มากๆเหมือนเดิมได้แล้ว เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันมาก ไวรัสเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา พอ ลงทุนตุ้มไป คนเยอะๆ เช่นโรงแรมอย่างเงี้ย จะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมยาก ยากแล้วต้องระมัดระวังทุกกระเบียดนิ้ว โรงงานใหญ่ๆ ก็ยากทุกอย่างจะต้องเป็นหุ่นยนต์จะต้องเป็นโรบอทจะต้องเป็นอะไรที่สั่งผ่าน เทคโนโลยี อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องกลับมาฟื้นฟูรัฐจะต้องใส่ใจเรื่องพัฒนาดินน้ำลมไฟบริหารจัดการจัดโซนนิ่ง ของดิน ตามภูมิอากาศให้ตรงกันกับ กับการเพาะปลูกแล้วก็หาตลาดให้อย่าลืมนะ เรื่องทุนเรื่องที่เรื่องเทคโนโลยี เรื่อง วิชาการเรื่องตลาด อันนี้เป็น รัฐรับประกัน รัฐรับประกันเหมือนกับเป็นนายทุนให้กับราษฎรเขาถึงจะปลอดภัยคนจนเนี่ยหวังพึ่งรัฐ คนจนหวังพึ่งรัฐมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราบริหารจัดการตัวนี้ได้ เรื่องเศรษฐกิจ มันก็จะผ่อนแรงลงไป เรื่องอุตสาหกรรมเขาไปกู้เงินธนาคารมาในทุนใหญ่ พันล้านห้าพันล้านอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับการเกษตรแบบ แบบที่ว่านี้ เศรษฐกิจ ที่สำคัญที่สุดอาตมาภาพอยากได้มากคือนิคมเกษตรกรรม ประจำตำบล เรามีอะไรประจำตำบลอสมสพต โรงพยาบาลประจำตำบล มีเยอะแยะมากมายเลย เราอย่าเอาเงินไปแจกเลย ทำนิคมเกษตรกรรมประจำตำบลจัดระบบน้ำให้ดี จัดระบบพื้นที่การเกษตรให้ดีให้คนในตำบลนั้น ไม่มากหรอกคนในตำบลนั้นน่ะ มาทำงานกันเขาจะได้ไม่กระจัดกระจายไปทำงานต่างประเทศ จะได้ไม่กระจัดกระจายไปทำงาน แต่อยู่กระจุกตัวอยู่ในเมืองหลวงซึ่งแออัดมากก่อให้เกิดอาชญากรรมโรคภัยไข้เจ็บหนีจากคุณพ่อคุณแม่ทิ้งลูกทิ้งหลานไม่ตายก็เหมือนตายจากกัน ไม่กำพร้าก็เหมือนกับ เป็นลูกกำพร้าเพราะว่า ไม่ค่อยได้เห็นหน้าไม่ได้กอดพ่อกอดแม่ ลูกหลานโตขึ้นมาอย่าง อย่างระหกระเหินชีวิตระหกระเหินแบบนี้ คมไม่ปลอดภัย มันกระทบไปทางด้านจิตใจ
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมะร่วมสมัยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการผ่านทาง Facebook ค่ะ เสิร์ชหาคำว่าฝ่ายเผยแผ่พระพุทธศาสนา wat praram9 กาญจนาภิเษกและชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทาง Facebook นะคะ เสิร์ชหาคำว่า wat praram9 ค่ะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับธรรมะมาฝากกันนะคะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ
ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม เราจะต้องมีความเชี่ยวชาญต่อไปเนี้ยถ้าใครไม่เชี่ยวชาญไม่ช่ำชอง ไม่มีจุดเด่นเป็นที่ประจักษ์ในเรื่องใดก็ตาม เอาตัวไม่รอดแม้จะเป็นข้าราชการแต่ว่า รับราชการไปจนเกษียณอายุพอเกษียณอายุกินบำนาญถามว่าเชี่ยวชาญอะไรล่ะ ที่จะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ ต้องหาแล้วระหว่างนี้ก็ต้องหา